ไหลอยู่ครับ เฮ้ย เฮ้ย 10,000 ลุ้นเข้าฟรีอีก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด็อกเตอร์พาวิจัยนะครับวันนี้เราเล่นเกมใหม่ PG กันนะทุกคนไปเลยครับจัดไปครับ 10,000 เฮ้ยเราต้องปั่นเอาเลิกเอาใช้ก่อนนะลืมเป็นเทคนิคของเรา10 ทีครับเบท150เอา ยังปั่นเอาเลิกเอาใช้ก่อน โอ้ย เอา เอ๊700นะครับไปครับ 11,250 บาทครับไป12 ทีนะ เริ่มต้นที่คูณ2โอเคว่าวไป1ว่าวไป2ครับ สีเขียว ไหลอยู่ครับ เฮ้ย เฮ้ย 10,000 ลุ้นเข้าฟรีอีก เฮ้ย มาไหม โอเค ได้มา 12,000 ครับ เสียดายได้เข้าฟรีอีกปังๆเลยนะเมื่อกี้โอเคจ่ายไหมเนี่ยจ่ายเอมาครับคูณ8ครับ พลาดมาคูณ12 2,700แล้วก็ ไม่จ่ายครับไหลนานอย่างนี้ตามที่สุดท้ายนะสุดท้ายยังสุด โอเคครับสุดท้ายของจริงละ โอเคได้มา 15,000นะครับทุกคนซื้อไป 10,000นะปั่นเอาเลิกก็ใช้เหมือนเดิมครับ10 ทีครับไป ปั่นเอาเลิกก็ใช้ครับคูณ2ยังโอเคครับปั่นเอาเลิกใช้แล้วใส่ต่อไม้ที่2ครับทุกคน มันจะปังเหมือนเดิมไหม เคมาครับคูณ8ครับ เคมาอีกแล้ว น้ำคูณ3นะ 2,700ครับ น้ำอีกแล้วไม่ใช่น้ำอ่ะเฮ้ย ไม่ใช่ว่ะดูผิดตัวนะ จ่ายน้อยแท้ ขอไหลๆครับ ไปมาไปลงมาหมดเลย ขอไฟครับขอไฟไม่ได้ขอน้ำ ไม้นี้เจ๊งว่ะไม้นี้เจ๊งว่ะ โอเคครับไม้นี้เจ๊งครับปั่นหาเองแล้วกันครับ ไม้แรกกำไรนะไม้สองเจ๊ง200 แต่ละธาตุนะ อ้าวลุงเข้าโบนัสว่ะ ฟรีสปิน วันมอได้ลุ้นอีกรอบ ได้ลุ้นอีกรอบ จัดไปครับ2ธาตุเลย1,200เลยนะ ไหลต่อที่คูณ3 1,250เฮ้ยธาตุไฟอย่างนี้ธาตุไฟอย่างนี้1,600ธาตุไฟคูณ3ไหม คูณ3แน่นอนอย่างนี้ จ่ายน้ำต่ออีก1,600ดอกละพันไปดิ เอา สีเขียวอย่างนี้600ไม่รู้อะไรเป็นไรบ้างนะ เอาทั้งธาตุไฟทั้งอันนี้เลย เอ้ยเอ้ย 6,400ไปต่ออีกคูณ12ไป 2,400 big win 10,000 super mega win ลุยกันต่อครับหรือเราจะเอาไปซื้อโบนัสดีปะ เอาทั้งหลายธาตุเลย500เอง เฮ้ยรู้แล้วผมปั่นอีกสัก30 ทีปะเดี๋ยวผมไปซื้อโบนัสต่อดีกว่ากำไรแล้วเมื่อกี้ขอปิดสวยๆแล้วกันเอ๊ะ10 ทีไม่จ่ายสักดอกเลย จ่ายมาที่ A A รัวๆน้ำลงมาซ้ายอ่ะ โอ้ยทั้งน้ำทั้งไฟนะใส่กันอยู่แล้ว เอา500เอง ไปต่อไปดิ วาย2ตัวอย่างนี้จัดไป400ครับไหลต่ออีกครับเค600ครับมาครับบายโบนัส เฮ้ย5ตัวเลยว่ะ14 ทีนะ รอบนี้14 ทีไป ขอปิดสวยๆว่ะ คูณ8ครับ900ครับ ไม่ไหลต่อนะ บอไป1 2แล้วครับ3แล้วครับ4เอายัง มีวายสวยๆข้างบน 1,200 6 ทีสุดท้าย โอ้เจ๋งว่ะ ดูทรงรู้เลย ไปมายังจะคุ้มไหมเนี่ย 4,000 นะ เจ๋งว่ะทุกคน <laughs> เอ้ยก็ประมาณนี้เลยกันนะครับช่องด็อกเตอร์พาวิจัย มาลองเล่นเกมใหม่ดู เดี๋ยวมาซ้ำใหม่แล้วกันเดี๋ยวมาแก้มือกับมันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องด็อกเตอร์พาวิจัยด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นนะครับ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยทุกคนเดี๋ยวปักหมุดไว้ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม